ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผมหัดนะครับ workbook หน้าที่ ห้า ไปเรียนกันเลยนะครับ ในเนื้อเรื่องนั้นก็คือขึ้นบทที่ หนึ่ง แล้วนะครับ lesson หนึ่ง บทที่ หนึ่ง คำสั่งบอกว่าให้ complete ให้ทำให้เสร็จทำให้เรียบร้อยทำให้สมบูรณ์นะครับ the puzzle puzzle นะครับแปลว่าปริศนาคำศัพท์นะครับนะ across นะครับนั้นก็คือแนวขวางนะครับ หรือแนวนอนนะครับ นี่นะครับ แนวขวางแนวนอนข้อที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Tom is จุดๆๆนะครับ he likes doing new things นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ confident นะครับ ก็ใส่ confident เข้าไปแปลว่ามีความมั่นใจ ทอมนะครับมีความมั่นใจเขาชอบการกระทำสิ่งใหม่ๆนะครับนะมีความมั่นใจในตัวเองสูง ชอบกระทำสิ่งใหม่ๆ ก็นำมาเขียนลงไปในตรงนี้ว่า confident แล้วก็นำมาเขียนตรงนี้ แล้วคำแปลก็อยู่ด้านล่างนะครับนะอ๋อคำแปลคำแปลตรงนี้ไม่ได้เขียนให้นะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่มาเขียนให้คำแปล สาม ข้อนี้ อันนี้แปลสดๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ Pat หรือว่า Pat is sometimes sometimes นะครับ สอนคำนี้เพิ่มเติมหน่อยนะครับนะเขาเรียกว่า adverb of frequency นะครับ ภาษาอังกฤษ ฟังฟังไว้นะครับนะลูกป .หก นะครับ ภาษาไทยแปลว่าคำขยายกริยาที่บอกความถี่ มีคำว่า always สม่ำเสมอ usually นะครับ มักจะ often บ่อยๆ sometimes บางครั้งบางคราว แล้วก็ never นะครับ ไม่เคยคำคำนี้นะครับนะนักเรียนวางไว้หน้าคำกริยาหรือหน้าคำคุณศัพท์นะครับ หรือวางไว้หลัง verb to be นะครับ นักเรียนอย่าไปจำว่าวางไว้หลังประธานนะครับ ถ้าส่วนมากแล้วจะเจอว่าวางไว้หลังประธาน แต่อย่าจำว่าวางไว้หลังประธานนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่มี verb to be ตามหลังประธานอยู่คำคำนี้จะต้องวางไว้หลัง verb to be นะครับนะเห็นไหมครับ เป็น Pat is sometimes นะครับ ไม่ใช่ Pat sometimes eat ไม่ได้นะครับ ผิดหลักไวยากรณ์นะเน้นตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ Pat is sometimes bossy นะครับ บางครั้งนั้น Pat หรือว่าพัดเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการนะครับ bossy เพราะว่า she tells her sister นะครับ tell ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าบอกนะครับนะ แปลให้เห็นภาพก็คือสั่งนะครับนะ หล่อนชอบสั่งน้องสาวนะครับนะให้ทำความสะอาดห้องของพวกเขานะครับ ก็ตอบคำว่า bossy นะครับ นี่เป็นข้อที่ สอง แนว across นะครับ แนวขวางแนวนอนนะครับ bossy นะครับ คุณครูไม่ได้ใส่สีแดงให้ไม่เป็นไรนะครับนะ เป็นสีดำอยู่ ทีนี้มาดูแนวนอนแนวตั้งตัวทีครับแหมแนวตั้งหรือแนวดาวแนวลงนะครับนะดาวและลงมีลูกศรชี้ แนวตั้งคือ John's always เห็นไหมครับนะ always helps อย่าไปจำว่า adverb of frequency วางไว้หลังประธานนะครับ ให้จำว่าวางไว้หน้าคำกริยานะครับ เพราะบางทีมี verb to be มีอะไรมาคั่นอยู่ด้วย verb to do อะไรต่างๆ John's always help May นะครับ จอห์นนั้นจะช่วยเมย์สม่ำเสมอ with ด้วย her homework การบ้านของหล่อนก็คือช่วยสอนการบ้านให้หล่อนนั่นเองนะครับ ความหมาย ดังนั้น he ก็คือจอห์นนะครับ เป็นคนอะไรครับ he is kind นะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก is นะครับนะ เพราะเป็น verb to be คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น kind แปลว่า kind แปลว่าใจดี เขาใจดีนะครับ is ไม่ต้องแปลนะครับว่าเป็นอยู่คือนะครับ อย่าไปแปลว่าเขาเป็นใจดี เขาอยู่ใจดี เขาคือใจดีไม่ต้องนะครับ เขาใจดีนะครับ นี่คำแปลมีนะครับนะ ข้อที่สองนะครับ Ben has got has got แปลว่ามีนะครับ lots of แปลว่ามากนะครับ มีเพื่อนหลาย ๆ คนนะครับ มีเพื่อนมาก ดังนั้น he is นี่ is เหมือนกันนะครับ friendly นะครับ เขาเป็นคนเป็นกันเอง Ken นะครับ doesn't like doesn't like แปลว่าไม่ชอบนะครับนะ เมื่อไหร่ like ใช้คู่กับ verb to do like เป็นคำกริยาทันที เมื่อไหร่ like ใช้คู่กับ verb to be นะครับ like เป็นคำ adjective เป็นคำ adjective แปลว่าคล้ายนะครับ เป็นคำเป็นคำกริยาแปลว่าชอบนะครับ เคนไม่ชอบ talking การพูดนะครับ in front of ด้านหน้า the class ห้องเรียนไม่ชอบไปยืนพูดนำเสนอต่างๆ หน้าห้องเรียนนะครับ ดังนั้น he is shy เขาขี้อายครับ แปลว่าเขาขี้อายไปเลย จบไม่ต้องไปแปลว่าเป็นนะครับนะนี่ข้อสามเอาคุณครูไปเร็วเลยนะครับ ผมไปต่อเลยนะครับ นั่นก็คือ listen จงฟัง and และ complete จงทำให้สมบูรณ์ มีคลิปเสียงขึ้นมาเมื่อไหร่ฟังคลิปเสียงก่อนเลยครับผม
Practice Book, Unit one, Lesson one. Exercise two. Listen and complete.
One,
Is Ben friendly?
Yes, he's friendly.
two,
Is Henry shy?
No, he isn't. He's confident.
three,
Is Susan confident?
No, she isn't. She's shy.
four,
Is Joe kind?
Yes, he's kind.
five.
Is Linda bossy?
Yes, she's bossy.
โอเคนะครับนะก็ถามนะครับนะว่า is Ben เมื่อกี้คุณครูไม่ทันได้ฟังนะครับ เหมือนข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับนะเขาถาม is Linda bossy นะครับ Linda เจ้ากี้เจ้าการหรือเปล่านะครับตอบว่า yes she is bossy นะครับ ใช่ Linda เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการหน่อยนะครับนะ bossy ดังนั้นฟังคลิปเสียงก็เติมลงไปเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ Ben is friendly นะครับ Ben นะครับเป็นกันเองนะครับนะ is ไม่ต้องแปล เพราะ friendly นะครับเป็นคำคุณศัพท์ จบหน้าที่ ห้า เลยนะครับผมไปต่อหน้าที่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.